ค่ะทุกคนเมื่อวานเก็บผักเยอะแยะมากมายเปิดตู้เย็นไปก็เห็นผักก็นึกอยากจะกินตำเส้นเล็กใส่กุ้งสดแล้วก็ใส่ปลาหมึกด้วยวันนี้เส้นเล็กจริงๆเห็นมะละกอก็นึกอยากจะกินตำมะละกอใส่กุ้งสดแล้วก็ใส่ปลาหมึกดีกว่าก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนเวลาเรานึกอยากก็ไปถึงร้านก็จะไปหาซื้อของที่เรานึกอยากกินพอไปถึงร้านจริงๆก็ไม่นึกอยากและไอ้ที่เราอยากกินอ่ะไปซื้อของอย่างอื่นมาทำกินดีกว่าเมนูวันนี้ก็คือตำมะละกอใส่กุ้งสดพอไปถึงบ้านจริงๆกุ้งสดก็ไม่ได้ใส่นะคะทุกคนกุ้งสดไปก็ไปผัดใส่กับข้าวให้ออสการ์ก็คือตำมะละกอใส่ปลาหมึกลวกนะวันนี้เมนูนี้ไม่เคยทำกินนานแล้วเนาะมาก็อยากจะเปลี่ยนเมนูอีกอยากจะเปลี่ยนตำมะละกอใส่ขนมจีนอีกโอ้ยเนาะร้านยายนี่ก็ไม่มีปลาหมึกแล้วก็ไม่มีกุ้งสดเนาะไปต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่งเมนูวันนี้ก็คือได้ตำมะละกอใส่ปลาหมึกลวกเนาะเพราะว่ากุ้งสดก็ไปผัดกับข้าวฮาร์ดกาแทนทุกคนเวลาเรานึกอยากอะไรพอไปถึงร้านจริงๆเห็นอันอื่นอันใหม่ที่มันแบบมันน่ากินแล้วก็นึกอยากจะทำเมนูใหม่เลยทีนี้จากนั้นเรามาตำส้มตำกันดีกว่าค่ะทุกคนน้ำตาลไปก็จะเทลงแบบนี้เลยนะเพราะว่าขี้เกียจเดินไปเอาช้อนมาตักนะคะทุกคนตำส้มตำเนี่ยก็สูตรใครสูตรมันนะชอบรสชาติยังไงก็ใส่ตามใจเราชอบเลยไปเนี่ยจะชอบรสชาติแบบส้มเปรี้ยวหวานเค็มนัวอะไรประมาณนี้ให้มันมีครบรสเนาะตำนี่ไปไม่ค่อยกินบ่อยเท่าไหร่เนาะแต่นึกอยากแต่จะตำกินนะถ้าไม่นึกอยากนี่ตำกินก็ไม่อร่อยไม่มีหรอกที่ไม่นึกอยากอะอยากตลอดกินตอนไหนก็อร่อยตอนนั้นนะส้มตำเนี่ย
ไปซื้อนี้ แล้วก็จะ กว่า สรุปกิน ไปคิด ค่อย ลุม นี่แหละค่ะ นี้ เนาะ เลย ว่าส้มตำ น่า ถ้ามีปลาร้าตัวปลาร้าตอนเนี่ยโอ้โหยิ่งแซ่บกว่านี้นะเนี่ย
ปลาหมึกนี่ไปลวกแล้วไปก็ไปนอกน้ำแข็งไว้เนาะให้มันกรอบๆดีจากนั้นส้มตำเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นทุกคนเป็นไงน่ากินไหมคะทุกคนอยากจะบอกรสชาติอือหือส้มเปรี้ยวหวานเค็มนัวแซ่บหลายค่ะทุกคน
เนี่ย มาเลยจ้าทุกคน อื้อหือ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะทุกคน มื้อเช้าที่ อยู่สามเรือนนี่ฝนปล่อยๆนะเนี่ย ฝนปล่อยนี่สองวันแล้ว อื้อหือ